เย็นวันนั้น ผมพยายามติดต่อฮอลลีวูด ท่ามกลางคลื่นวิทยุที่ขาดขาดหายหาย จนต้องยุติพักไว้ก่อน แต่ทันใดนั้นเองก็มีเสียงเรียกชื่อผมดังแว่วๆมาจากทางวิทยุ สปาร์คปลั๊กสปาร์คปลั๊กจากขไหน สปาร์คปลั๊กจากขไหน เฮ้ยสปาร์คปลั๊ก ได้ยินไหม ผมสะดุ้งโหยง ขนลุกซู่ขึ้นมาทั่วตัว นานมาแล้วที่ไม่ได้ยินเสียงของขนายเพื่อน love รีบคว้า handset ขึ้นมาตอบรับทันที ขนายจากสปาร์คปลั๊ก เฮ้ย เอ็งอยู่ไหนนี่ ปากซองไม่ใช่หรือ ก็ปากซองนะสิ หนาวชิบหายเลย เฮ้ยแปลกเว้ย ทำไมถึงติดต่อกันได้ฟะ เอ็งขึ้นกันมาแล้วหรือ ยังโบย ยังอยู่แถวหลัก21ความดีใจทำให้เราทั้งสองเล่นแต่ภาษาไทยกันทั้งดุ้น ซึ่งผิดกฎผิดระเบียบของเครือข่ายแฟก แต่มันก็เป็นเรื่องแปลกมาก แปลกจริงๆที่วันนั้น เราทั้งสองสามารถติดต่อกันได้ ทั้งที่อยู่ห่างกันเกินรัศมีของวิทยุ PRC ไปหลายสิบกิโลเมตร เราดีใจมากที่บังเอิญได้เจอกันทางคลื่นวิทยุ อย่างไรก็ตาม หลังจากพูดคุยกันได้ไม่นาน เสียงของขนายก็จางเลือนและหายไปในที่สุด แม้ช่วงหลังมีเสียงสู้ซ่า คลื่นเริ่มขาดหายเป็นช่วงๆ และหลังจากนั้นก็เงียบหายติดต่อไม่ได้อีกเลยแต่ก็พอจับใจความได้ว่า ภายใน 2-3 วันนี้ ตัวเขาเองก็จะได้พักตามวาระแล้ว เวลานั้น ผมไม่ได้นึกสังหรณ์แม้แต่นิดเดียวว่าการติดต่อวิทยุครั้งนั้นเสมือนเป็นการพูดคุยสั่งเสียเป็นครั้งสุดท้ายกับเพื่อน อดีตล่ามเมดิกทีมเดียวกันจากค่ายน้ำพอง และรอดตายมาด้วยกันแบบหวุดหวิดจากวิกฤตการณ์สุดเลวไหลเมื่อถูกทหารทิ้งให้อยู่ในสอย.ตานี10 กว่าคนที่บ้านหมาหลาย อีก 2-3 วันต่อมา ทั้งโลนสตาร์และขนาย ก็ได้จากพวกเราไปโดยไม่มีวันกลับที่สมรภูมิปากซอง โดยกระสุนสังหารเพียงนัดเดียวของข้าศึก ซึ่งมีผู้ตรวจการส่วนหน้าคอยปรับฉีเป้าให้ กระสุนนัดนั้นสามารถเก็บกวาดได้เบ็ดเสร็จครบถ้วนหมด รวมทั้งเสนิโรธหรือพันโทสมศักดิ์นนทวาทิตจปล.5 และทหารเสือพรานอีกจำนวนหนึ่ง หลังจากข้าศึกที่กำลังวุ่นวายเพราะโดนยำใหญ่ลุกหนัก ทั้งตีท้ายครัวสูญเสียเมืองปากซองไป และถูกกองพันพี่แฝมบุกโจมตีเอาซึ่งหน้า จนสามารถเปิดถนนสายที่ 23 ต่อจากหลัก21แบบม้วนเดียวไปได้อีกกว่า 20 กิโลเมตร ทำให้ทุกกองพัน ทั้งไทยและลาว โดยเฉพาะทหารลาวจากภาค 4ต้องรีบถอนตัว และดมกำลังจากจุดอื่นๆยกขโยงพากันรีบรุดออกมาอุดรักษาช่องว่างที่ BC 627ทิ้งไว้ ทำให้ทหารลาวภาคที่ 4ต้องเร่งลุกเคลื่อนย้ายมาตั้งฐานกันจ้าละวัน ทำให้ถนนสาย 23 มีการจราจรหนาแน่น คล่ำคล้าไปด้วยรถลาชนิดต่างๆวิ่งไปวิ่งมาควักไขว่ ทั้งขนคนขนของวิ่งผ่านหน้าบก.ส่วนหน้ากันฝุ่นตลบ การดูแลรักษาความปลอดภัยตลอดแนวถนนสาย 23 นี้เป็นหน้าที่ของทหารเสือพราน และทชล.แบ่งโซนกันรับผิดชอบตลอดระยะทางหลายสิบกิโลเมตร อย่างไรก็ตาม ถนนเส้นนี้ รถยังไม่สามารถวิ่งเลยหลักกิโลเมตรที่ 21 ได้มากนัก เพราะเสียหายหนักจากการลบครั้งก่อน และถูกทอดทิ้งหลังไม่ได้ใช้งานมานานต้องรอซ่อมบำรุงกันยกใหญ่หลังจากสถานการณ์ซึ่งนิ่งกว่านี้ ดังนั้น การส่งกำลังบำรุงทางอากาศยังจำเป็นอยู่ ในวันที่ 13 ธันวาคม หลังเงียบหายไป2 วัน สายวันนั้น ข้าศึก ซึ่งคงเริ่มตั้งตัวติด ได้ยิงปืนใหญ่สนามหรือฟิวกันขนาด 85 มิลลิเมตร ถล่มใส่บก.ส่วนหน้าร่วม 50 นัด แต่ส่วนใหญ่สเปะสปะออกไปตกระเบิดนอกฐาน ไม่มีใครได้รับอันตราย แต่ทำให้หลายคนต้องรีบเร่งใช้นโยบายปลอดภัยไว้ก่อน ด้วยการปรับปรุงบังเกอร์ของตัวเองให้มั่นคงแข็งแรงขึ้น เครื่องบินตรวจการของเราไม่สามารถค้นหาที่ตั้งของปืนใหญ่ชุดนี้ได้ตามเคย มีนายทหารบางคนกล่าวว่า คงเป็นการยิงมาจากปืนรถถัง T-34 ของรัสเซีย โดยใช้ปืนจากป้อมประจำตัว ยิงมาจากรถถังที่ขุดฝังตัวเองลึกลงไปในดิน โผล่มาแต่กระบอกปืนที่พรางไว้อย่างดีออกมาถล่มพวกเรา ยากที่เครื่องบินจะตรวจการเห็นได้ 14 ธันวาคมปีพ.ศ. 2515 ช่วงเช้าตรู่ ท่ามกลางอากาศหนาวเย็น ขณะที่ผมอิดออดไม่ยอมลุกจากที่นอน ซุกตัวอยู่ใต้ผ้าห่มก็ต้องสะดุ้งเพราะเสียงระเบิดกลุ้มใหญ่ดังกึกก้องมาจากถนนทางด้านทิศตะวันตก ครั้งแรก คิดว่าเป็นลูกยาวของข้าศึก แต่ต่อมาได้รับรายงานว่าเป็นรถบรรทุกน้ำของทชล.ถูกกับระเบิดบนถนน รถน้ำคันนี้กำลังนำน้ำดื่มขึ้นไปส่งกับทหารลาวในแนวหน้า ซึ่งเพิ่งจะย้ายถิ่นฐานมาเสริมกำลังปกป้องถนนยุทธศาสตร์สายที่ 23 และยังตั้งหลักหาแหล่งน้ำกินน้ำฉายไม่ทันส่วนหลัง จึงต้องอำนวยความสะดวกส่งน้ำให้ ถูกกับระเบิดจนรถพังยับ ทำให้กำลังพลของลาวทั้งคนขับและผู้โดยสารบาดเจ็บไป6นาย เหตุเกิดตรงช่วงกิโลเมตรที่ 17 ห่างจากบก.เราลงไปทางปากเซประมาณกิโลเมตรเศษ ผมสอบถามไปยังแฟก ซึ่งประจำอยู่ในบริเวณฐานนั้นแล้วได้ใจความว่า คงเป็นกับระเบิดของพวกเราเองที่ฝังไว้กันรถถัง และยังไม่ทันได้เก็บกู้แต่รถหนามของทชล.ซึ่งไม่ได้ประสานขอทางไฟเขียว ได้โผล่ขึ้นมาแต่เช้าตรู่จึงโดนเข้าอย่างจัง เป็นบทเรียนราคาแพง แพงที่ทั้งสองฝ่ายต้องจดจำกันอย่าให้เกิดรอยซ้ำได้อีกเป็นอันขาด นอกจากเหตุการณ์รถน้ำถูกกับระเบิดแล้ว ที่แนวรบทางด้านถนนสาย 23 นี้ ไม่มีเหตุการณ์อื่นใดอีกเลย แม้แต่การโจมตีด้วยปืนใหญ่สนามหรือปืนรถถังขนาด 85 มิลลิเมตร ก็ยุติสงบเงียบไปทั้งวัน รวมทั้ง BC 627 ที่แหลมอยู่ด้านหน้า ก็สงบเงียบผิดปกติ แต่ที่บริเวณปากซองมีการปะทะกันหนัก ระหว่างออกลาดตระเวนกวาดล้าง และถูกลูกยาวข้าศึกยิงถล่มรบกวนตลอดเวลา เครื่องบินเตซาว8บินผ่านเราไปตั้งหลายเที่ยว แสดงว่า กำลังหนักกันอยู่ ค่ำนั้น หลังตรวจสอบสถานการณ์ไปยังเพื่อนแฟกรอบๆสมรภูมิแล้ว ผมจึงรายงานเหตุการณ์ประจำวันไปยังสโตนวอล รวมทั้งสถานการณ์ที่ปากซองก็ได้รับคำตอบกลับมาว่า ข้าศึกเริ่มรวมตัวกันตั้งหลักได้ พยายามก่อกวนไม่ให้พวกเราอยู่ดีมีสุขสดชื่นไปกับอากาศอันหนาวเย็นของเมืองปากซอง เมืองตากอากาศที่สวยงามแห่งหนึ่งของราชอาณาจักรลาว ฝ่ายข้าศึก ยิงลูกยาวถล่มใส่เป็นระยะระยะ แต่ทหารเสือพรานทั้ง3กองพันของกรมล401มิได้อยู่นิ่งเฉย ต่างออกลาดตระเวนกวาดล้างเหมือนกันจึงเกิดการปะทะกันทั้งวัน หลังตรวจสอบอุปกรณ์และจัดข้าวจัดของเข้าที่เข้าทางแล้ว ผมหลงตัวลงนอน แต่ยังไม่หลับใจเฝ้าครุ่นคิดเป็นห่วงเพื่อนแฝกด้วยกัน ซึ่งทุกวันนี้ต้องรับภาระหนักมากขึ้น ปฏิบัติหน้าที่อย่างเคร่งเครียดทั้งกลางวันและกลางคืน เพราะหลังจากไอ้หมูเครื่องบิน C123 ถูกปตอ.ข้าศึกสอยล่วงระหว่างทิ้งล่มให้พวกเราเมื่อวันก่อน เครื่องบินลำเลียงจึงงดส่งของในเวลากลางวันหรือช่วงฝาแจ้งจางปาง เปลี่ยนมาทำหน้าที่หนีในยามวิกาลแทน และเนื่องจากคิวค่อนข้างยาว บางทีก็ต้องทางตาเฝ้าคอยเป็นเวลานาน ซึ่งบางครั้งกว่าจะมาถึงก็ดึกดื่นเที่ยงคืนไปแล้ว เพราะช่วงหลังๆเครื่องบินลำเลียงส่งของเหลือเพียงเจ้ากวางป่าหรือแคลิบู เครื่องบินขนส่งลำเลียง2เครื่องยนต์ขึ้นลงระยะสั้นจอมทรหด ผลิตในแคนาดาของบริษัทเดอะฮาวิแลนด์ เครื่องแคลิบูลำนี้อยู่ในสังกัดของแอร์อเมริกา ซึ่งตอนนั้นมีประจำการอยู่ในพื้นที่นี้แต่เพียงลำเดียว ต้องปฏิบัติภารกิจทิ้งล่มส่งยุทธภัณฑ์ให้กำลังพลของไทยและของทหารชาติลาว ที่กระจัดกระจายอยู่ทั่วบริเวณ โดยเริ่มตั้งแต่หลังพระอาทิตย์ตกเลื่อยไปตลอดคืนจนถึงสว่าง ดีหน่อยที่ช่วงนั้น ล่มสำหรับใช้ส่งของให้กองกำลังฝ่ายโลกเสรีของเราเป็นล่มรุ่นใหม่ทันสมัย มีอุปกรณ์ช่วยสามารถส่งสินค้าให้ลงตรงเป้าหมายได้อย่างแม่นยำ จำนวนสูญเสียเกือบเป็นศูนย์ ไม่หลุดลอยไปเป็นเหยื่ออันโอชะในเงื้อมือของข้าศึกบ่อยๆเหมือนยุคก่อน สปาร์คปลั๊กสปาร์คปลั๊กจากฮอลลีวูด เสียงเรียกชื่อผมที่ดังแว่วมาจากวิทยุ PRC ประจำกายยามใกล้รุ่งเช้า ของวันที่ 15 ธันวาคม ปีพ.ศ. 2515 ท่ามกลางอากาศอันหนาวเหน็บ ทำให้ผมต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมาเอามือออกจากผ้าห่ม รีบคว้า handset บีบตอบรับทันทีฮอลลีวูดจากสปาร์คปลั๊ก มีอะไรว่ามาเลย ข้าศึกยิงลูกยาวใส่ ขอเครื่องบินมาช่วยตรวจการให้ด้วย ผมรับทราบ ก่อนจะกดคีย์เรียกไปที่สโตนวอล แจ้งให้ทราบถึงความต้องการของเพื่อน ข้าศึก ปล่อยให้กองพัน BC 627ของพี่แฟม ตั้งมั่นอยู่ในฐานใหม่อย่างสงบสุขมาหลายวันแล้ว คงถึงเวลาที่ต้องรบกวนหยั่งเชิงกันเสียที อย่างไรก็ตาม ลูกยาวของข้าศึกชุดใหญ่ประมาณ30นัดที่ถล่มใส่ BC 627ในยามเช้าตรู่วันนั้น ไม่ได้สร้างความเสียหายระคายเคืองให้กับกำลังพลของพี่แฟมแต่อย่างใด ก่อนเที่ยงเล็กน้อยระหว่างที่นั่งปรึกษาหารือกันก่อนทานข้าวนั้น สเปซขับรถจี๊ปหน้ากบของโลนสตาร์ ติดปืนกล M60 พร้อมเสาวิทยุสูงโดเดแกว่งไปแกว่งมาจอดเพลิดอยู่หน้าบก.แต่ไม่มีวี่แววของเจ้าของรถ สเปซในชุดเก่งกางเกงยีนและเสื้อฟาติกสีโอลีฟ คาดเข็มขัดสนามพร้อมปืน US Army ในซองหนังเดินหน้าเครียดลงมาจากรถเข้ามาหาพวกเรา อ้าว แล้วโลนสตาร์ล่ะ เป็นเสียงทักทายจากนายทหารคนหนึ่ง สเปซไม่ตอบทันที แต่ส่ายหน้าช้าๆ ก่อนจะทรุดตัวลงนั่ง และโพล่งออกมาว่า หัวหน้านิโรธเสียชีวิตแล้ว จอนกับขไนฟ์สาหัสทั้งคู่ ทั้งหมดโดนลูกยาวที่ปากซองเมื่อเช้านี้เอง เฮ้ย เป็นเสียงอุทานลั่นจากนายทหารท่านหนึ่ง คงเป็นขุนเดช ทุกคนพูดไม่ออก ผมเองก็ตกตะลึงพลึงเพลิด ขนลุกซู่ เงียบงันกันไปพัก ก่อนจะมีเสียงถามไถ่เซ็งแซ่ สเปซยกมือขึ้นขอให้สงบก่อน แล้วก็ขยายรายละเอียดให้ฟังว่า ตัวเขาเองเพิ่งจะกลับจากปากซองหลังออกไปบินตรวจการอยู่กับนกกระเต็น ซึ่งเป็นนามเรียกขานของเครื่องบินตรวจการไอ้ปากหมาที่มีนักบินลาวเป็นไพลอต และได้เห็นลูกยาวนัดหนึ่งแจ็คพอตหล่นลงกลางวงคณะนายทหาร ซึ่งส่วนหนึ่งมาจากส่วนหลัง นั่งฮอออกไปตรวจเยี่ยมแนวที่ปากซอง ระหว่างที่นายทหารกลุ่มนี้ กำลังจับกลุ่มยืนล้อมวงประชุมพูดคุยกันอยู่นั้น ข้าศึกได้ยิงลูกยาว เข้าใจว่า ไม่เป็นคอหนักขนาด120มิลลิเมตรก็เป็นปืนใหญ่สนามขนาด85มิลลิเมตรลงมา ทำให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บหลายคน รวมทั้งโลนสตาร์และขไนฟ์ สำหรับตัวหัวหน้านิโรธเสียชีวิตทันที ส่วนโลนสตาร์และขไนฟ์ซึ่งกำลังจะกลับไปพักตามวาระในวันนั้นพอดี ถูกสะเก็ดระเบิดบาดเจ็บสาหัสทั้งคู่ พวกเราทุกคนต่างเศร้าสลดเสียใจไปกับข่าวร้ายนี้ หลังจากสเปซแจ้งข่าวร้ายสำคัญมาก จนไม่สามารถส่งวิทยุให้เราทราบได้ ก็ขอตัวกลับปากเซทันทีเพื่อไปเยี่ยมดูอาการของทั้งสอง ระหว่างเดินออกมาส่ง ผมถามไถ่ถึงอาการของโลนสตาร์และขไนฟ์เพื่อน love แต่สเปซไม่สามารถให้รายละเอียดได้ แต่กล่าวออกว่าไม่ค่อยดีนัก เพราะก่อนออกมานี้ได้รับแจ้งว่าทั้งคู่บาดเจ็บสาหัสเป็นตายเท่ากัน อย่างไรก็ตามสเปซได้รับปากว่า ถึงปากเซแล้วจะแจ้งข่าวอาการของทั้งสองคนนี้ให้ทราบทันที ผมเฝ้ายืนมองรถจี๊ปของโลนสตาร์ซึ่งขับโดยสเปซจนลับหายไป ใจ หวนคิดไปถึงเจ้าของรถ โลนสตาร์และขไนฟ์คู่กัดที่ไม่ถูกชะตากันมาตั้งแต่เจอหน้าครั้งแรก เพราะอารมณ์ร้อนแรงด้วยกันทั้งคู่ คนหนึ่งเป็นฝรั่งอเมริกันเลือดร้อนจากเท็กซัสที่หยิ่งยโส ส่วนอีกคนเป็นชนชาติเอเชียผิวเหลืองจากอุดรที่บ้าดีเดือด ถ้าคิดว่าตัวเองไม่ผิดแล้ว เพื่อนคนนี้ยอมหักไม่ยอมงอ โดยเฉพาะกับฝรั่งต่างชาติ แต่วันนี้ ทั้งคู่กำลังร่วมอยู่ในชะตากรรมเดียวกันซึ่งมาจากลูกยาวของข้าศึก ที่ส่งมาให้นัดเดียวกัน สมรภูมิแห่งความเหี้ยมโหดแห่งนี้ ความไม่แน่นอนคือความแน่นอน อะไรก็เกิดขึ้นได้เสมอ ผมยืนนิ่ง รู้สึกหนาวเหน็บลึกๆจนต้องห่อตัวลง ดวงตามือมองไปที่เดิม ตรงถนนที่รถจี๊ปคันเก่งของโลนสตาร์แล่นหายลับไปแล้ว นึกภาวนาอยู่ในใจ ขอให้พระเจ้าได้โปรดเมตตาปราณีช่วยคุ้มครองให้ทั้งสองปลอดภัยรอดชีวิตจากการบาดเจ็บสาหัสครั้งนี้ด้วยเถิด ผมคงคิดคำนึงถึงบุคคลทั้งสองไปอีกนาน ถ้าไม่มีเสียงเรียกให้ไปกินอาหารกลางวัน จึงเดินกลับเข้าไป อาหารกลางวันมื้อนี้ไม่มีใครเจริญอาหารเลยสักคน เป็นมื้อที่เงียบเชียบปราศจากการพูดคุยเหมือนเคย แม้แต่ขุนเดชเองก็ปิดปากสนิทไม่พูดจากับใคร ลุกอิ่มไปหลังคงเดชทันที ทั้งสองคงทำใจลำบาก เพราะในช่วงเวลาไม่กี่วันมานี้เองเราต้องสูญเสียนายทหารทั้งรุ่นพี่รุ่นน้องผู้กล้า จากจปร.สถาบันเดียวกันไปถึง3ท่าน จบตอนที่33แล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ